อ่า มา มารีมา
โอเค เราตอนนี้เรามีอยู่ สามคนนะฮะเอาสามคนเอาสี่พอ ล็อตนี้เก็บไว้ทีหลังของดี นะฮะล็อตแรกนี่ กดเอาฟังทุกคนเงียบกฎกติกาเราง่ายๆนะครับใครประมูลได้จะเป็นเจ้าของเขาเข้าไปข้างในแต่เพียงผู้เดียว
อ่า
นะฮะเราเริ่มต้นจากทุกคนเท่ากัน ยืนดีๆสาระดูดูแขกดูแขก เอสการ์ดก็สู้เราไม่ได้ นะฮะ เริ่มต้นจาก drink ละหนึ่งร้อย ใครจะ bid แข่งกันก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยหนูได้ห้าสิบ เจ้าของเอสการ์ดได้ห้าสิบ นะฮะได้แล้วคุณต้องจำไว้เริ่มต้นจากสิบ drink สี่คนแรกอยากได้ใครประมูลประมูลเพิ่มได้ เริ่มจากมาริมา ของหายาก นะฮะมีสองตำระดับ winner international สิบ drink ใครจะรับใครจะให้เพิ่ม เร็วๆเธอก็ต้องได้เข้าไปข้างใน ก็ไปเจอกันเร็วๆไม่มีใครเอาไม่ได้นะ
ใครเอาสิบหญิงครับ
สิบ drink
อ่ะมีไหม
ชูมือขึ้น เร็วๆให้มันมีมูลค่านิดนึง เท่าไหร่เอาไหมมาริมาเอาไหมหนู
อ่ะเร็ว มาริมา
มาริมาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่สตาร์ทที่สิบ drink ใครใครจะให้ สตาร์ทที่สิบ เร็วๆห้าสิบเอาไหม เดี๋ยวก่อนสิมาริมาเอาทีละคน มึงจะเอาอิงฟ้ามึงรอก่อน
อ่า
เอา ทีน่า ทีน่าเอาทีน่าไหมมาใครจะเอาทีน่าเดินมาทุกคนแหวกทางเดินให้แขกหน่อย นะ แหวกทางเดินให้แขกเข้ามา เร็ว สิบ drink ทางเดินมาตรงนี้ เร็วๆแหวกทางเดินให้หน่อยครับ Security เข้ามาลูกค้า ใครจะรับมาทางนี้ เร็วๆอ่าโอเค ทางเดินนิดนึงทางเดินนิดนึงขอทางเดินใครจะประมูลชูมือ แล้วเดินมา เอาแล้วว่ากูว่าเละแล้ว เร็วๆ เร็วเร็ว เอาอันนี้ขึ้นจะใช้โต๊ะ เร็วมีไหม มีไหม สิบ drink ยังไม่เอาอีกเหรอฮะ drink ละร้อยเท่ากับพันเดียวเองนะเธอเขาได้ห้าร้อย ไม่ได้เหรอ เอาไหม เอาไหม มีไหมครับไม่เป็นไรพี่ เร็ว ฮะ จะเอาไม่เอา
เอาไหมครับ
โอเคไม่เอาผ่านไฮดี้
ให้ที่
สตาร์ทที่สิบใครจะเอาเพิ่ม ไม่มีใครเอาเลยว่ะ แม่เอ้ย ฟรีเอาไหมฮะ
เอา
อ่ะ ห้า drink เอาไหม เอาไหม
เอาไหม
ใครโถสงสารน้องเหอะน้องค่าแต่งหน้าทำผมอ่ะสี่พันชุดเช่าอีกสองพันมาสิเธออย่ามาทำออสบอสบอส ฉันก็ไม่เข้าใจ อ่ะ โอเค
เออ
เจ เจน่ารักที่สุดเลยเจมาเอสการ์ดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเจนะ อ่ะคนละสิบ drink สแกนแล้วพาผู้หญิงทั้งสามคนนี่ไป จับชายอยู่ข้างหลังเชิญตามสบาย
อ่ะขอเชิญเลยสามสาวของเรา
อ่าสามสาวโอเค
อ่ะแขกช้อย
อ่ะ หนูดีมา entertain เด็ก ชมพู
ชมพูมาเร็ว
ก่อนจะไปถึงหนูดีเอาชมพูก่อน เอ้ยก่อนจะไปชมพูเอาหนูดีก่อน หนูดีสตาร์ทที่ สิบใครให้ยี่สิบชูมือ ระดับหนูดีต้องยี่สิบ หนูดี ยี่สิบใครรับ เร็วๆค่าแต่งหน้าค่าทำผม นะฮะ หนูดียี่สิบ สองพันเองน้องเอ้ย มีตังก็ใช้ไปเถอะ ตายไปก็ไม่ได้ใช้ เอาไหม เร็วๆไม่ใช่ เอาหนูดีสิบเอาเอาไหมยี่สิบไหม อ่าหนูดียี่สิบเอาไปเจ๊เขารับหมด ชมพู ไหนใครจะประมูลชมพู มากรีดกรีดคืออะไรชมพูไหม ชมพูสตาร์ทที่ยี่สิบ
เท่าไหร่ครับ
ให้ให้เท่าไหร่ bid เท่าไหร่ bid ยี่สิบแล้วให้เท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบเอาใครให้มากกว่าสามสิบกูจะขายแล้ว ใครมากให้กว่าสามสิบเอาขอห้าสิบแล้วจบใครจะเอา ได้ เอาให้ให้เข้าได้สองคนกรณีนี้ แล้ว ห้าสิบ ห้าสิบเราได้เท่าไหร่วะ ห้าหมื่นเลย ห้าพันเองโถเฮ้ย อันละร้อยห้าสิบก็ห้าพันเองไม่เยอะหรอกใจมันต้องถึงหน่อยสิโอเคมา ปรบมือ
เอ ห้าสิบดริง
หนูหนูได้สองพันห้า หนูอย่าลืมรับเงินก่อนกลับบ้านนะ โอเค เชิญครับอ่านี่เด็กหน้าใหม่หมดเลย เด็กหน้าใหม่หมดเลยหนึ่งขายเป็นตัวตัวเลยนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอเค ไม่เอาอะไรเยอะหรอกเอาคนละ สิบดื่มก็พอ สิบดื่มเก้าคนนะอุดหนุนมาเดินมาข้างหน้าช่วยน้อง เร็วๆเธอต้องอุดหนุนน้องแล้วเธอก็เข้ากันมาเลยสิบคน เร็ว เอาไหม confirm นะ สิบคน ร้อยเดียวไอ้สิบสิบก็เท่าไหร่วะสิบก็พันเดียว มาเร็วๆเข้าได้สิบคนมา เข้าได้สิบคนมีน้องเก้าคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคนพอดีเชิญมา สิบต่อสิบ เร็วๆให้กำลังใจน้อง อ่ะโอเคเดินเข้ามา
อ่ะหนูมาเร็ว้
เย ขอเสียงปรบมือหนูวันนี้วันนี้หนูมีค่ากับข้าวแล้ว โอเค รุ่นรุ่นพี่มีไหม รุ่นพี่มีไหม อิงฟ้ามีไหมชาลอตมายัง เรียก ชาลอตมีนาอุ้มวิ่ง
มาเร็ว
เอามาหากินให้คล่องเดินวิ่ง เร็ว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  วิ่ง มีนามานี่ ใครอยากได้สาวที่หน้านิ่งๆโหดๆยืนเฉยๆยืนเฉยๆ
ของหนูสตาร์ทที่ร้อยดื่มนะคะ
เออ
ระวังหัวไปกระแทกแม็ก โอเค อ่ะ มีนา สตาร์ทที่เท่าไหร่ดี โชว์ของนิดหนึ่งได้ไหมวะ อ่ามันขึ้น
อ่ะ อ่ะขึ้นเร็ว
มันขึ้น
ขึ้น
โอเค โอเคเอาเออเอาหน้าเอาหน้าเข้าหาไฟนิดนึงสตาร์ทที่ แหม มีใครสนใจมั่งชูมือก่อน ชูมือก่อนมีใครสนใจ มันไม่มีใครสนใจเลยอะ อ่ะสตาร์ทที่สามสิบ เท่าไหร่ฮะเจ็ดสิบ สามสิบสามสิบมันก็แค่สามพันเองนะหนูได้พันห้า เอาเร็วมีใครจะสู้
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ห้าสิบว้าว้
โอ ขยับมาด้านหน้าเลย
ไม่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 เธอคนเดียวเอาให้จบเป็นคนๆเธออย่าเรื่องเยอะอันนั้นห้าสิบชูมือไว้ มีใครมากกว่าห้าสิบ จะได้ห้าจะได้สองพันห้าแล้ว ใครได้มากกว่าห้าสิบ มาทางนี้ไปอยู่ทำไมทางนู้น ใครมากมากกว่าห้าสิบ เร็วๆมีไหม มีไหม อ่าไม่มีให้เขาไปเถอะเดี๋ยวตลาดวายมาห้าสิบลงไป อ่า เอาเอาสแน็คมาเจ้าจิ๋ว
แสดงมาเร็วจิ๋ว
เอานะไหนๆน้องก็เล่นคอนเสิร์ตให้ทุกคนสนุกแล้วแล้วน้องก็เริ่มมึนแล้วตอนนี้ที่ถืออยู่เนี่ยไม่ใช่น้ำเพราะฉะนั้นถ้าได้สแน็คไปจะทำอะไรก็ตามสบายเพราะเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง ตอนนี้สสติไม่ค่อยดีสงสารน้องเริ่มต้นจากสามสิบเบาๆสามสิบเบาๆสามสิบดื่มสแน็ค นะห้าสิบดื่มขอต่ออีกนิดนึงสมกับคอนเสิร์ตเดี่ยวนิดนึง คอนเสิร์ตเดี่ยวเท่าไหร่ ร้อยดื่ม โอ้เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อย โอเคหนึ่งจบที่หนึ่งร้อยมาเร็วๆไม่ต้องช้า โอเคถ้าแขกเขาจะทำอะไรกันหนูก็ปล่อยๆไปนะร้อยดื่ม น้องช่วยดูแลศิลปินด้วยนะเพราะมาจากห้องเนี่ยเริ่มชนกำแพงแล้ว เร็วๆมาร้อยดื่ม เธอมาเธอมาเธอต้องนะระดับ ร้อยดื่มหนูได้กลับบ้านละห้าพัน นะฮะ วันนี้ไม่มาเปล่านะจ๊ะ อืมเออ ชาลอตเอ้ยอย่างงกมาก <laughs> นางเปลี่ยนเลทแล้วนางบอกไม่เอาละร้อยมีคนได้ร้อย โอเคลงไป
ทุกคนจำ
อ่ะได้หรือยังร้อยอยู่ไหน
ใครที่ประมูลคนไหนได้ คนนั้นจะได้ขึ้นไปเต้นบนแท่น
No scan ก็
ใคร
money cash นะ เขารวยจะตายคนต่อไป คุณทวี โอ้ย ยืน ยืนสิ เริ่มต้นจาก เริ่มต้นจากเอาเริ่มเข้าเขาก็ได้แล้วดูซิว่าเราจะไปจบที่ไหนสามสิบดื่มเด็กๆร้อยดื่มไปแล้วร้อยแล้วทันที ระดับนี้ตัวท็อปนะฮะบอกเลยไม่มีคืนไหนที่จะไม่ว่างแน่นทุกคืน นะฮะร้อยหนึ่งแล้ว อะไรนะ จะเอาสองร้อย นางไม่ยอมว่านางจบไม่จบ จบแล้วไม่แล้วหรือหนึ่งร้อยใครเพิ่ม เฮ้ย นี่ The Winner นะ ตัวท็อปนะ The Winner ปียี่สิบสามมาร้อยหนึ่งไม่ได้นะสี่ร้อย สองร้อย ร้อยยี่สิบโอ้โห perfect ร้อยยี่สิบใครให้ร้อยห้าสิบชูมือร้อยห้าสิบ เออ สบายแล้วเย็นนี้มีค่ากับข้าวใครให้มากกว่าร้อยห้าสิบ เร็วๆชูมือ มากกว่าร้อยห้าสิบชูมือโบกมือให้กำลังใจอุ้มหน่อยเร็วเธอจะลาตำแหน่งแล้ว เงินเงินกำลังช็อตอยู่ ร้อยห้าสิบมีสองร้อยไหม ร้อยห้าสิบอ่าร้อยห้าสิบเขามีคนให้แล้วไม่ใช่เหรอ มีแล้ว
มีแล้ว
มีอากับอุ้มสามร้อยโอเคไหม สองคนไง อะไรวะอ๋อเอาทั้งคู่ หนูหนูได้มีนาเลยนะฮะ
อ่า
หนูได้มีนาโอเคเอาไปเป็นคู่ อันนี้ร้อยห้าสิบเป็นนั่นห้าสิบราคาตกมาก ไอ้ นะฮะ โอเคมีใครเหลืออีกไหมเชิญนะคุณอันนี้ตัวอันนี้ตัวแถมอะ
เริ่มต้นที่ห้าร้อยดื่มนะคะ เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะ
เดี๋ยวห้าร้อยดื่มนี่ทำอะไรได้บ้างนะ ช่วยกันแกะแม็กที่หัว อ่ะเอาดีๆห้าร้อยดื่มก็วิ่งหนีกันหมดห้าร้อย
ห้าร้อยจริงๆ บอสหนูมา
ห้าหมื่น
บอสหนูมาทั้งทีสองปีที่ผ่านมาผลงานนั่นเยอะแยะจะมาใกล้ชิดหนูมันก็ต้องจ่ายหรือเปล่า
อ่า อ่ะเธออยากทำอะไรเธอพูดเองเออเองไป
ห้าร้อยดื่มนะคะให้เวลาสิบวิ
เอา ห้าร้อยเอาไหม
ให้เวลาสิบวิไม่จ่ายตัดสิทธิ์นะคะสิบ เก้า
ห้า ห้าร้อย
แปด
ห้าร้อยเอาไหมโอเค
เจ็ด ห้าร้อยดื่มไปเท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อยดื่มก็ห้าหมื่น
โอ้ เอาห้าหมื่นเหรอ
อืม
You understand in Thai or English? Don't understand.
โอ้ไม่ understand
เขาไม่เข้าใจ อินเตอร์
โอเค
เขานึกว่าห้าร้อยบาท
ห้าร้อยห้าพันห้าหมื่นเอง ห้าหมื่นเองไม่ได้แบบเพลงเดียวนะอยู่ยาวๆเลยนะห้าหมื่น ห้ามใครมายุ่งกับคุณเลยนะอยู่ในนี้อยู่กับชาลอตคนเดียวปั๊บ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 ได้หมดเลย
มาดูแล feel แฟนเลย
เอ อ โอ้ย นี่ ห้าร้อยดื่มก็ทุ่ม feel แฟนเลยนะฮะ ถ้าสองหมื่น feel ผัวเมียได้
พี่แชมป์ไม่ซื้อเหรอ
โอเค ห้าร้อยดื่มต้องไม่ให้น้องผิดหวังใครให้ยกมือพรุ่งนี้ได้ลงข่าวแน่นอนเธอเร็วยกมือ
five hundred drinks is equal fifty thousand baht Thai.
เน่ เอ้ยมีเธออยากมาเล่นกันเองอีนี่เมาแล้วไม่มีสติ
ถ้าไม่ซื้อจะไปปาโป่งแล้วนะ
แล้วฮะ ห้าร้อยดื่มเอา สิ
five hundred drink is equal fifty thousand baht Thai.
โอเค the last time อาจจะนับนะนะ
สิบ
สิบไม่งั้นน้องกลับบ้านเลยนะไม่มีงานนี่กลับบ้านเลยนะ เอ่อบาร์ของเราเนี่ยถ้าไม่มีแขกเรียกคือเรียกแก๊ปให้กลับเลย ไม่เอาเลยไปขายส้มตำเหมือนเดิมสิบใครจะช่วยชาลอตชาลอตได้สองหมื่นห้าเก้า แปดโถ นะฮะดวงดาวมาตกกับวันนี้เจ็ด เอาไหมมาเร็วมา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  มาเร็วๆเห็นไวๆเนี่ยกาดไปลากมาดิ เจ็ด หกใช่ไหม นะฮะมาแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยเชอะ โอ้ thank you so much สลามอะลัยกุมสลาม
เขารู้ไหมว่าเขารู้ไหมว่าต้องจ่ายเท่าไหร่
โอเคมาเลยครับโอเค หลูคนนี้พูดไทยได้ครึ่งห้าสิบห้าสิบ
ห้าหมื่นเหรอ
โอเค thank you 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 can take her like few fan go down to take care your your fan. Hey, hello. Okay, take uh, no, come on. Hold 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 her hand please. Oh my god. Oh oh my god. เอ้าเจ้าของวันเกิดมาไหม อิงฟ้า ไปไปเรียกอิงฟ้ามาด่วนอิงฟ้าไปอุ้มมาไปตอนนี้สติไม่ดีแล้ว ด่วนเลยนะครับ อิงฟ้าช่วงรออิงฟ้ารู้จักมัดหมี่ไหม มัดหมี่อยู่ไหน
มันมี
มัดหมี่
มันมีมาเร็ว
มา น้องบอกว่าไม่มีค่าเทอม มัดหมี่ หนักหนังไม่รู้ตัว มัดหมี่
มันมีอยู่ไหน มาแล้วมาแล้ว
ไปลาก มัดหมี่มาดิมาดูงานตรงนี้หน่อย อ้าว มายืนตรงนี้
ขึ้นขึ้นขึ้น
อ่า ต้องมีคนใจถึง ผมตั้งราคาให้ คนนี้แบบเอาแบบเหมาเหมา ชอบไหม ให้รอบเดียวนะ น้องขาดค่าเทอม นะฮะน้องขาดค่าเทอม เอาแบบหยวนหยวนเลยนะฮะขอเอาเท่าไหร่ดีวะ จะจะเทียบเบอร์ต้นๆก็อะไรอยู่ เอาขอ ขอสามร้อย มาได้แล้ว สามหมื่นบาท สามร้อย สามร้อยดื่มก็สามหมื่นไงเธอสแกนดิดื่มละร้อยเอา
ไล่กลับเลย
อะไรวะ อะไรวะ น้องเลยไม่ได้เรียนหนังสือเลย เอาไหม สามร้อย สามร้อยดื่มดื่มละร้อยบาทแล้ว ช่วยน้องหน่อย นะฮะน้องเป็นคนเข้าใจอะไรง่าย นะครับแล้วก็หัวอ่อน นะฮะ รักโลกรักสัตว์รักทุกคนที่อยู่ใกล้ เร็ว สามร้อย เงียบเชียวคนนี้เงียบเลยงานเข้าเลย เร็วๆอ่าโอเคโอเคโอเคหยวนหยวนเอาราคาเดียวนะ ต้องมีคนต้องมีคน offer นะโอเคไหม กรี๊ดหน่อยสิ ราคานี้ราคาเดียวห้ามต่อรองเอาไป หนึ่งร้อยดื่มแค่หมื่นเดียวให้น้องห้าพันมาเร็วๆเร็ว ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลง เร็ว เร็ว เร็วสงสารมัดมีหน่อยเร็ว
สงสารมันมีเลยแทบเร็ว
เร็ว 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 ฮะ มีใครสนใจยกมือขึ้น เอาให้เข้าสองคนด้วยมา ให้เข้าสองคน offer ทุกอย่างแล้วสงสารน้องเร็ว เร็ว อะไร เร็วเร็ว เอาไหม เร็วเร็วน้องกลุ่มนี้มาฮะ ไม่รู้ เอาผ่านมัดหมี่ไปก่อน เร็วเอาใครประมูลเท่าไหร่ ชูมือขึ้น ใครประมูลเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่นะ เอาเท่าไหร่พูดมา แล้ว เท่าไหร่คะ เดี๋ยวจะตีให้ เร็วเร็ว เร็ว ด่วน เอาไหม เดี๋ยวขายคู่กับพี่ฟ้าก็ได้วะ พี่ พี่ฟ้าอยู่ไหน พี่ฟ้ามาเร็วๆ พี่ฟ้าเร็ว พี่ฟ้าโหไม่จ่ายค่าเทอมให้มันมีหน่อยเหรอ ร้อยเดียวเองนะร้อยดื่มเองใช่ไหมพี่ พี่แหวงไม่เอานะฮะ พี่แหวงประมาณแสนดื่ม โอ้ยมันมีอ่ะเร็วๆสิน้องผู้สาวแบบ ยอมแล้วนะ เร็วๆแล้วบอกว่าแล้วบอกให้น้องมาเร็ว อิงฟ้ามายัง ไม่มีอ่ะฟรี บอลไม่เอา อิงฟ้าไหนใครสนใจอิงฟ้า เงียบเลย ไปตามอิงฟ้าให้หน่อยไป พี่มีเท่าไหร่
เท่าไหร่
ร้อยดื่มมาเร็ว
เอามัดมี มัดมีอยู่ไหน
มันมี เธอ
เอาแล้วมีคนมีคนร้อยดื่มแล้ว
มามาจ่ายแล้วเอาไปเลย
เออ
เอาล่ะ
เออ
ร้อยดื่มเธอได้แล้วห้าพันเย็นนี้ เย็นนี้เธอได้ค่าแก๊ปกลับบ้านแล้ว เชิญครับท่านนะฮะ
มาขอเชิญเลยครับ
เชิญด้านนี้ครับท่านนะฮะ เชิญฮะ
โอ้โหมา
คุณปูฮะคุณปูช่วยดูแลด้วยนะฮะ
มาหนึ่งร้อยดื่มเรียนเชิญ
นะฮะใจเย็นๆนะฮะ อันนี้เขาได้ไปเป็นร้อยร้อยดื่มแล้วนะฮะพี่เลี้ยงฮะ อันนี้ มาแล้วนะฮะขอขอแนะนำนะฮะอันนี้เป็น บางกอกคณิกานะฮะ ผม ไม่กล้าตั้งไม่กล้าตั้งนะฮะต้องให้เจ้าตัวตั้งเองนะฮะ นะฮะอะไรนะ ตาหวานเชียว ตาหวานเชียว
ก็คือ
นะ
ตอนนี้
อ่ะกติกาคือดื่มละหนึ่งร้อย
ค่ะ
เจ้าตัวได้ห้าสิบ เข้ากองกลางห้าสิบ กลับบ้านเลย นะฮะมีแค่อาจจะมีรอบเดียว สถิติสูงสุดเนี่ย ห้าร้อย
ร้อยชาลอต
ห้าร้อยคือชาลอต นะฮะแล้วก็มีสามร้อยสี่ร้อยไอ้เจ้าจงเจ้าจิ๋วได้เงินกันไปหมดแล้ว ทีนี้ก็เหลือ เออวลาหาแล้วครับ ชีวิตจะไปที่ทางไหนคิดว่าคนจะเริ่มสักกี่ดื่มฮะ ฮะ คนนี้บอกพันหนึ่งพันหนึ่งโอ้โหมันนิดเดียวเองระดับอิงฟ้า โอ้ย เอาล่ะกูไม่เรื่องนี้กูจะไม่ยุ่ง
อันนี้หนูคนสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ หนูเป็นคนสุดท้ายแล้วก็เขาเขาจะ
หมายถึงว่า
auction แข่งกันเขาจะประมูลแข่งกันหนูเริ่มเท่าไหร่หนูบอกไปแล้วจะมีคนยกขึ้นว่าควรจะเพิ่มเท่าไหร่ <laughs> เริ่มเท่าไหร่ มาพูดให้ก็ได้
เริ่มที่หนึ่งร้อยแล้วกันค่ะ
โอ้ย
เพราะว่าเราจะได้เข้าไปด้านในเร็วๆ เพราะว่าคิดว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะอยากน่าจะอยากเต้นกันแล้ว ถ้าเราถ้าเราเริ่มจากสิบเดี๋ยวมันเสียเวลา
อ้าว อ่ะร้อยแล้วไปเท่าไหร่ พูดมา
ระดับเราเราเราแล้ว
ร้อยแล้วเพิ่มเท่าไหร่ แปดร้อย ก็นู่นไหนเขาพูดเขาตะโกนอ่ะเท่าไหร่แล้ว แปดร้อยตอนนี้แปดร้อย
แปดร้อย
แปดร้อยจริงหรือเปล่า
จริงยังไม่จบหรอกเชื่อเถอะแถวนี้ประมาณแปดแสน หยอกหยอกหยอก ตอนนี้แปดร้อยสูงสุดใครให้เท่าไหร่ครับ เร็วขออีกสองราคาแล้วไปแล้ว เท่าไหร่ เท่าไหร่ เดี๋ยวนี่ระดับพี่ฟ้านะอิงฟ้าวราหะ
เร็วอยากอยากรับเอ๊ะ
อยากอยากเต้นแล้ว
อยากเต้นแล้วเนี่ยเร็วๆ
แปดร้อยแล้วเอาพันหนึ่งใครให้
เอางี้เราปิดที่พันหนึ่งเลยบอส
โอเคเอาพันหนึ่งจบจบขอหนึ่ง
มีใครให้พันหนึ่งไหม พันหนึ่ง อะไรอะไรนะ ฮะ หนึ่งพัน
ก็มาสิ
ชัวร์หรือเปล่าถ้าชัวร์เดินมาเลย
มา หนึ่งพันเรียบร้อยเอาจะจบเอาง่ายๆมาแล้วแทรกมาเลยครับมารับพี่ฟ้าไปด้วย
หนึ่งพันดื่ม
คือได้เต้นกับหนูด้วยเหรอ
ได้เต้นกับหนูไงคะ
อ่าหนู take care เขาด้วย
ใช่เธอต้อง take care เขาด้วยอิงฟ้า
นี่นี่
feel feel
เขาเป็นหรือไม่เธอนี่
เราอยู่ในจุดนี้แล้วเหรอ
เด feel แฟนนะ
อ๋อ feel แฟนด้วยโอ้ถ้าถ้า feel แฟนแค่พันดื่มเองเหรอ
ว้า
อ่า อ่าเธอดูหน้าแฟนเธอ อ่านั่น feel แฟนเธอเนี่ย
คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วคนนี้เราคุ้นหน้าคุ้นตา
อ่าคุณหน้าคุณตา
โอเคเข้าได้แค่คนเดียวด้วยนะ โอเค
ได้
เรียบร้อยเรามา
คุณแม่มาด้วยอันนี้คุณแม่แล้วก็พี่สาวนะคะ
คุณคุณไหมคุณ
อ่า โอเค
อ๋อคือหนึ่งพันดื่มก็คือแม่หนูเอง
เอาจริงเหรอ
นี่ไงแม่หนูเนี่ย
เอาตายแล้วคุณแม่คุณแม่เอาจริงเหรอ
ใช่
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวพาคุณแม่เข้าไปด้วยแล้วก็พี่สาว
อ๋อคุณแม่ไม่เกี่ยว คุณแม่เข้าไปด้วยเอาคุณแม่สองพันดื่ม
<laughs>
<laughs> ขอโทษนะคุณแม่
แม่บอกว่าถ้าสองพันดื่มน่าจะไม่ได้เต้นนะลูกเอ้ย นะคะ
<laughs> อ่าโอเคนะทั้งหมดเตรียมตัวสวัสดีครับคุณแม่
เดี๋ยวเราจะสนุกกับพี่โชคนะคะด้านในตอนนี้รอแล้วใครพร้อมแล้ว
นะ โอเค
อันนี้ยังสามารถที่จะซื้อได้ไหมคะบอส
อ๋อหมดแล้วครับจบแล้ว
อ้าว
จบแล้วแค่นี้เองทุกอย่างฟรีเฉพาะฟิลแฟนมีประมาณสิบกว่าคนแล้วก็หาเงินให้น้องๆนี่ดูนี่
อ่า แต่ว่าใครที่จะเต้นกับหนูขออนุญาตใช้พื้นที่นิดนึงนะบอกก่อน
นี่น้องๆนี่มีคนเลือกหมดเลยนะปีสองสี่
อ๋อเรื่องหมดแล้ว
อ่าได้คนละพัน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 บาท
คือได้ตังค์กลับบ้านด้วย
ไม่ใช่พันดิง ได้เงินกลับบ้าน
มาวันเกิดหนูแล้วได้ตังค์กลับบ้านด้วย
ได้ตังค์กลับบ้านทุกคน
เออ
นะชมพูได้ไปตั้งหลายหมื่นนะชมพู
ไหนอะชมพูไปไหนแล้ว
ชมพูได้เงินแล้วเชิดเลย
กลับไปแล้ว
นะฮะ
นะโบใหญ่ด้วยวันนี้ เออ
นะครับอ่ะหมดแล้วเหลือพิชชี่แต่ไม่รู้ไปไหน
อยู่นะอยู่ในห้อง
นะ เอาปล่อยนางไปโอเคขอบคุณทุกคนเดี๋ยวเราสนุกด้วยกันนะครับ
ค่ะ
โอเคเรียบกัน
ขอส่งต่อความสนุกให้กับพี่โชครถแห่
บา
อ่ามาสนุกกันเลย
ย โอเค โอเค